สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู New Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น สิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ มาแล้วครับพี่น้อง หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น สิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ ไอ้หนุ่มซามูไร บุกเมืองบุรีรัมย์ครับ โอ้โหถือว่าโฉมใหม่ ลงน่าจะลงภาคอีสานคันแรกนะครับ
ไม่เอาฟิล์มมืดกว่านี้วะ ไม่เอาฟิล์มมืด
ก็ปกติ
มันก็มาอย่างนี้ใช่ไหม
ปกติใบแท็กช่วงล่าง
ยิบไง
งามบอพนะ งามบอป๋า
งามงามงาม
ปุงกี ปุงกีห้าฟัน นี่ตัวจี๊ดเลยครับตัวจี๊ด
จอดคันร้อยจอดอยากย้ายขึ้นเนี่ยแบบนี้
เดี๋ยวดูว่าเจ้าเฟอร์เขาจะลง ยังไง
พวกพวกก็บอกแบบดีๆ หรือจะไปเฮ็ดแนวการดักกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ roller นั้น เจ็ดตัวครับใบแท็กเจ็ดสิบเซน carrier หนึ่งตัว
ลงเลยหรือรอสิ ลงลงได้เลยป่ะ
ลงเลยครับ
ได้เดี๋ยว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 ทาทาคนก่อนคนบอก
รอซิลก่อนก็ได้
รอรอซิลมา
อืม
เล่นรถหนาวไปเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเซลมาก่อนครับ บูมอาร์มก็ ปกติครับ
ก็กินข้าวนี่แหละที่ว่ารถใหญ่รถใหญ่ใหญ่ ถ้ากินที่เดียวกันใหญ่
ดูก็ มีกล้องหลังนะครับกล้องหลัง เครื่องยนต์ก็ ประมาณเก้าสิบสามแรงม้า สี่สูบเทอร์โบ เอส เอ เอ ซี ดี เก้าห้า อี ขีดห้า ปกติครับเครื่องของเขา เครื่องบล็อกเดียวกับ เจ็ดสิบ แต่ว่าตอนนี้มีเทอร์โบ เป็นที่รอคอยสำหรับเซียนรถขุดนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็น หนึ่งร้อยสามจุดแปด รุ่นแรก ก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง ตันกับ แปดร้อย กิโลนะครับ แต่สำหรับ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ นี่ สิบสาม ตันกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ตัวนี้ พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมงครับ แล้วก็แถมบุงกีให้ลูกหนึ่ง <laughs> ถือว่าโปรดี ส่วนถ้าราคาเงินสด แล้วก็ฟันนี่ ฟันนี่ให้ตลอด พี เอ็ม นะครับ เห็นว่าฟันนี่ให้ใช้ตลอดนะครับ ฟรีตลอด เจ็ดพัน ชั่วโมง นั่นคือโปรของเขา เงินสดปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ สามจุดสาม ล้านครับ เจ้า สิบ เอ็ม ซี โอ ดูลักษณะการเชื่อม ถ้าถามว่าต่างจากรุ่นแปดยังไง เดี๋ยวต้องไปดูครับ โอ้ แต่ว่าโรลเลอร์นั้นใส่ทียิบเลย ก็หล่อเหลาเอาการทีเดียวครับ เดี๋ยวพาไปดูบั้นท้ายเขาหน่อย นี่ครับกล้องหลัง กล้องหลัง ถือว่ารอครับ ดูช่วงล่างพี่น้อง นี่ครับ โรลเลอร์ โอ้ถือว่ายิบเลย เจ็ดตัวครับ นี่ carrier นี่ครับ carrier โอ้ตัวเดิน ตัวเดินนะพี่น้อง ก็ล้อนำโอ้สุดยอดครับสำหรับเทรลเลอร์ มีระบบไฮดรอลิก ซีรีส์ห้าร้อย นี่ครับ ยกคำเลย โอ้สมบูรณ์มาก นี่ก็เป็นของ บริษัทพัฒนา จักรกลมอเตอร์ทรานสปอร์ตนะครับ มาส่งที่บุรีรัมย์ น่าจะคันแรกของบุรีรัมย์ครับหรือว่าของภาคอีสาน โอ้ โอ้ติดเครื่องแล้วครับ อ่ะ กำลัง จะลงครับ เห็นไหมครับ ยืดเส้นยืดสายหน่อย <laughs> ปุงกีห้าฟัน โอ้น้ำหนักเพิ่มขึ้น นะครับน้ำหนักเพิ่มเพิ่มขึ้น มีระบบไฟ อ่าหรือว่าระบบออด แจ้งเตือนเวลาเดินครับเดินหน้าถอยหลังระบบ safety ถือว่าดีทีเดียว วัดรอบเครื่องนี่ สองพัน ปกติจะอยู่มัน สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับ สูงสุด เดี๋ยวจะพาดูเครื่องว่าพัฒนาเป็นยังไง เห็นว่าพัดลมใหญ่ โอ้ชุดแพร ชุดแพรสวยครับพี่น้องชุดแพรไม่เยอะครับ ชุดแพรนะย่นกระทัดรัดดีมาก โอ้อย่างนี้ซ่อมบำรุงสบาย
บุญสวัสดีครับพี่บุญ ไว้ไหนนะพี่
โอ้เอาลงไปแล้วครับ ครับ
แหม บ่แล้ว
ครับอ่ะ มาดูเทรลเลอร์ มาดูเทรลเลอร์ครับ โอ้ สุดยอด นี่ทำเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ เรียบร้อย มาดูกล้องหลังครับ นี่กล้องหลัง มีระบบคอมแทร็กหรือว่า จี พี เอส นะครับ
มันควรมันคือดับ
ปกติ
คือมันไป
อ่ะ เจ้าบูมครับ น้องบูม เทสเลย
อันนี้เนาะ ยาว
ยาว
มันเปลี่ยนเก่ง
<laughs> เดี๋ยวผมไปดูบุงกีนะครับ
เรียกว่าต้องเจ้าจัดเลย
อ่ะ เมื่อกี้เช็คปุงกีพี่น้อง ศูนย์จุดหกสาม ลูกบาศก์เมตร โอ้ ถือว่าใหญ่ครับ แล้วก็มี เพจติดถือว่ามาตรฐานเลยครับ มา มารุ่นใหม่ เฮ้ย ถอดเกิบแม่ เวลาขึ้น เฮ้ย
ได้เทคไงอย่างดีเลยเนาะ
อ๋อ
แต่แตะกอนมันเทคหน่อยมันบ่
บอเจ็ดสิบครับ
เพราะกันกันนี่
ปกติ ครับ เจ็ดสิบจะเป็นเมืองนอกจะจะเล็กจะแคบนะ
ขาดแล้วนี่แท็กตัวใหญ่ แท็กกว้างดู
อันนี้คร่าวๆนะพี่น้องถือว่าบุ้งกีขยายขึ้นมาอีก บูมอาร์มไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กครับไม่ได้เสริมพิเศษ รู้สึกว่ารู้สึกว่าอาร์มนี่จะยาวนะ รอทีเดียวครับอ่ะ เดี๋ยวจะพาดูคลิปสองจะเปิดปั๊มแล้วก็
จะไป
พี่ติ้งไปปิดประตูจังหน่อยนะ ได้สวยหน่อย
แล้ว
เฮ้ย ปิดไม่เข้านี่
เอ้ยเสร็จใจมันเลย
อ่ะ หล่อครับพี่น้องหล่อ สิบสาม ตันกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สิบสาม นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวพาดูวิดีโอสองนะครับ ดูเครื่องดูปั๊มดูห้องเก๋ง นะครับ ตัวนี้รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับ
เปลี่ยนไหม
สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ